บ้านกูเบศิรานะครับส่วนใหญ่ก็คือเป็นป่าสมเบ็ดเป็นที่ลุ่ม น้ำขังตลอดตลอดปีนะครับหน้าแล้งก็แห้งก็ไม่มีน้ำใช้อีกนะครับ
ไฟฟ้าก็ไม่มี ทำอะไรก็ลำบากปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นเพราะว่าดินที่นี่ดินเปรี้ยว ทำทำนาก็ครั้งเดียว
ชาวบ้านกูเบศิรานี้เป็นหมู่บ้านที่ยากจนที่สุดในจังหวัดปัตตานีแล้วก็ไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง
ผลสำเร็จโครงการพัฒนาพื้นที่ สู่ชีวิตใหม่ที่เพิ่มโอกาส โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ทรงสร้างการพัฒนา สร้างความอยู่ดีกินดีให้ประชาชน ส่งผลให้ชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรดีขึ้น
เมื่อพระองค์เสด็จมานะครับพระองค์รอสิบเสด็จมาก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับ
แก้ปัญหาเรื่องน้ำ น้ำกินเดี๋ยวน้ำใช้ทำเกษตรไฟฟ้าและถนนถนนเดินทาง
พระองค์ได้แก้ปัญหาตรงนี้ทำให้น้ำมีตลอดปีนะครับทำนาปีละหนึ่งครั้งก็ได้ทำสองครั้งนะครับชาวบ้านมีอาชีพเพิ่มขึ้นมีอาชีพหลากหลาย ซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณของพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่เสด็จลงมานะครับที่กุเบศิรานะครับ ผมในฐานะคนมุสลิมนะขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอพระองค์มีพลานามัยที่สมบูรณ์มีอายุที่ยืนยาวแล้วก็อยู่เป็นคู่บ้านคู่เมืองตลอดไปนะครับ
ให้พระองค์ท่าน แข็งแรง อายุยาว